เอาเลยครับ วันนี้ก็มีกับผมบูมบูมในเกม Roblox Map Kaiju Universe นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นเจ้า Godzilla ที่เพิ่งถูก remodel ใหม่นะครับ ก็คือเจ้า Shin Godzilla อันนี้น่าจะถูก remodel มารอบที่สองแล้วนะ ก็ก่อนที่เราจะไปมันในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็เรามารีวิวหน้าตาและก็ท่าทางต่างๆของมันก่อนนะ เริ่มจากส่วนหัวนะครับ หน้าตาของมันก็ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ ดูสยองเหมือนในหนังเลยนะ ทั้งรายละเอียดของเขี้ยวนะครับที่สวยงามนะครับ ดวงตากระดิกได้ฮะ รายละเอียดเล็กๆนี่เขาก็เก็บนะ ก็ถือว่าทำดีมาก ช่วงท้องและก็มือนะครับ เหมือนกับในหนังเลยนะ ไม่มีที่ติว่ะ ครีบหลังก็สวยงามนะครับ ปลายหางก็ดูมีชีวิตชีวานะครับ เหมือนอีกหัวหนึ่งนะ สุดยอดอะ โดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ ใกล้เคียงกับในหนังมาก เรามาดูท่าเดินนะ อันนี้เป็นท่าเดินช้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้เป็นท่าวิ่งนะ ท่าวิ่งผมว่าเหมือนก็อดซิลล่าอ่าก็อตหมีเลยวะ เหมือน สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ต่อมานะครับมาดูท่าโจมตีนะ กดหนึ่ง เป็นการใช้ปากกัดนะครับ กดสอง เป็นการใช้หางฟาดเป็นวงกว้างนะครับ กดสาม เป็นการยิงลำแสงจากหลังขึ้นฟ้า กดสี่ เป็นท่าพ่นไฟนะ เราสามารถกดสี่ได้อีกครั้งนะครับ กดอีกครั้งก็จะเป็นลำแสงนะ Atomic Breath ถือว่าเป็นการสลับท่าที่ค่อนข้างง่ายนะ กดห้า จะเป็นท่าปล่อยลำแสงออกจากหางนะครับ แล้วก็กด อาร์ นะครับ เสียงร้อง คุณคุณว่าจะเป็นเสียงร้องที่ในตอนที่มันโดน missile ยิงใส่ด้านหลังฮะ แล้วก็ต่อมาเสียงร้องที่ ประมาณนี้นะครับ เท่มากๆอ่ะ แล้วก็ยังมีปุ่ม V นะครับที่เราสามารถกดได้นะ เมื่อเรากดจะเข้าสู่โหมดจำศีลนะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิด เอ้ยไม่ไม่สิไม่ใช่เรียกว่าจำศีลนะ เป็นการวิวัฒนาการนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะค่อยๆเพิ่มเลือดให้เรานะครับ แล้วก็เพิ่ม energy นะ เวลากดใช้ก็จะมีลำแสงสีม่วงออกจากตัวนะครับ เวลายกเลิกก็กด V อีกครั้ง อ่า ประมาณนี้นะครับ ถือว่าตัวนี้โดยรวมเท่มากๆ แล้วก็สวยงามมากๆนะฮะ ทำออกมาได้ดีกว่าโมเดลที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็รีวิวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกคนไปมันกันเลยดีกว่านะ Let's go ว้า สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์ และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเค แล้วอะไรวะน่ะข้างใน เฮ้ย Burning Godzilla ลองหน่อยไหม ลองไปจัดการ Burning หน่อยไหม ฉันจะล่าแก Burning แกจะไปไหน เราพ่นไฟอะ อย่า อุ๊ย กดผิด <laughs> กดท่าผิด เฮ้ย มันระเบิดตัว ฉันจะพ่นไฟท่านี้โว้ย เออ พ่นไม่โดนนะเฮ้ย มันพ่นใส่เรา เราพ่นกลับไป อืม เราพ่นช้ากว่าอย่า พ่นช้าแต่แรงเว้ย กลับมาเซ่ เฮ้ย ฟาดหาง กัด เฮ้ย มันโดนลุมอะเราโดนลุม เฮ้ย กัด ฟาดหาง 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 กัด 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 เออ เรียบร้อยฮะ ไอ้นี่ ไอ้ม้า ไอ้ม้าน้ำ ไอ้ม้าน้ำ แก แกรุมฉันอย่างนั้นเหรอ เออ เออ ไม่ค่อยโดนนะ อ่า เออ โดนอยู่ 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 เฮ้ย กัด อืม ท่านี้ไม่โดนเลยว่ะ ถ้ากัดไม่ค่อยโดนเลย เหมือนจะไม่โดนพวกตัวเล็กอะ เฮ้ย ฟาดหาง เรียบร้อยฮะ โอเค ก็พอ สู้ได้นะ กด V ดูสิ อ่า จะเป็นการเพิ่มเลือดฮะ ก็ถือว่าเพิ่มไวขึ้นมานิดนึงนะ เหมือนจะเพิ่มชาร์จด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ชาร์จเราเต็มแล้ว ประมาณนี้ โอเค หายแล้ว เฮ้ย ผมชอบตัวนี้ว่ะ เป็นตัวที่เล่นสนุกนะฮะ รู้สึกว่าเล่นสนุกตั้งแต่โมเดลเดิมแล้ว กลับมาเล่นโมเดลใหม่ก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีก มี Monster Zero นะครับ เฮ้ย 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 มันเอาว่ะ มันเอาว่ะ แก พ่นไฟ โดนไหม โดนอยู่ฮะ โดนอยู่ กดสี่ครั้ง พ่นไฟจี เย้ นี่แน่ มันจะฟาดหางใส่ เอ้ย ฉันก็มีหางนะเฟ้ย มันตีแรงจังวะ มันตีแรงเหลือเกินอะเย้ เฮ้ย เย้ ไม่ได้ฮะ เฮ้ย เย้ เฮ้ย กัด ไม่ได้ จะไปไหน จะไปไหนฮะ เอ้ย กดผิดอีกแล้วอะ ว่าชิป ท่านี้โดนไหม อี เฮ้ย มันเจ็บ มันเจ็บ <laughs> มันเจ็บมาก มันเจ็บมาก มันเจ็บมากอะมันเจ็บมาก เอาดิ เอาดิ อย่า ตายซะ เหมือนจะโดนฮะ เต็มเต็มฮะ เรียบร้อย มีความไม่คุ้นเราสอง <laughs> ยังไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่ฮะ พัก energy ก่อนนะ ฟื้นฟูเลือด เฮ้ย ฟาดหางเข้าไปเออเอาดิเอาดิ เฮ้ยโดนลุมอีกแล้ว ตัวเสือกโคตรเยอะอืม ตัวเสือกเยอะมาก เยี่ย เฮ้ย กัด ฟาดหาง กัด กดท่าสามอะเยี่ย เต็มเต็มไหม มาดิ ฟาดหาง กัด เหมือนจะสู้ได้อยู่อะ กดท่าเสีย เยี่ย โดนไหม ไม่โดนว่ะ บ้าเอ้ย รอท่าพ่นไฟมา เฮ้ยท่าสามอะ อี ไม่ได้ว่ะ ฟาดหางเออโดนนะ กัด กัดดิเออ ฟาดหางฟาดหางเร็วเอี้ย เรียบร้อยฮะคองแตกเรียบร้อย <coughs> อุ๊ยอุ๊ยอืม Singular Point แกนี่มัน บังอาจนักนะที่ ทำให้ฉันเจ็บเนี่ย หางมันยาวเกินไป <laughs> เหมือนเราเลย หางโคตรยาว ฟาดหางไม่โดนนะแต่หางมันยาวกว่านะ มีโอกาสโดนเราเยอะกว่า พ่นไฟอัดนะ ลองสู้กับ Singular Point เดี๋ยวมันจะหนีอ่ะ จะหนีไปไหน เฮ้ยลำแสงของมัน ต้องระวัง วิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไล่ นี่แน่ปาดเข้าไป ปาดเข้าไป ไอ้พวกนี้เหมือนพวกนักเวทอะจอมเวทใช้มานะโคตรเยอะ มีคนช่วยอยู่มีคนช่วยเฉย บนไฟ เดี๋ยว ไม่ได้วะ โดนนิดนึง ตอนนี้แหละมันจะตาย เดี๋ยว เรียบร้อยฮะ ใครเมื่อกี้ใครมันแจม ใครมันแจมฉันเมื่อกี้ไอ้นี่ไอ้นี่มาว่ะ เฮ้ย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 เหมือนมันจะเอา ปาดก่อน <laughs> โอเค มันไม่เอานะแต่ว่าข้างหน้านี่บวกกันเต็มเลย เราจะไปแจม ฉันจะไปแจมตอนนี้แหละ เดี๋ยว โอ้โห เหมือนมันรุมกันอะ เฮ้ย อืม เหมือนผมโดนรุม <laughs> ตอนนี้ เฮ้ยท่าห้าย่า ปาดให้หมด ปาดให้หมดโอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวอะโดนรุมเยอะไป เยอะไป เยอะไปอ่า อ่าอ่า ก็เยอะไป จะว่าไปผมก็ยังไม่ได้ Singular Point เลยนะ ไม่รู้ตังค์เท่าไหร่แล้ว Singular Point ถ้าจะไม่ผิดห้าแสนกว่านะ เรามีไม่รู้เท่าไหร่อะแต่ตรงนี้ มีการสู้กัน <laughs> นี่แหละแจมแจมแจม แจมอะแจม เฮ้ยกัดอืมกัดไม่โดนนะไอ้ของไอ้ของไอ้ของอืมมาดิไอ้ของ เข้ามาเซ่เข้ามาเซ่ของเข้ามาเซ่ ย่า เฮ้ยโดน เดี๋ยวเราเข้าไปหลบในตึกก่อนดีกว่า มันจะโดนรุมหลายทิศทางมากอะ เสียเปรียบเสียเปรียบ เพ่นเข้าตึกก่อนค่อยว่ากัน โอเค พักเลือดแป๊บ เหมือนมีเดี๋ยวจะมีแต่คนจ้องจะทำร้ายชินก็อดซิลล่ายังไงไม่รู้ โอเคด้านหน้าเหมือนจะทุบกันนะ มา ฉันพร้อม ไอ้นี่เหมือนจะพยายามตอดพยายามตอดเหรอ กัดฮะกัดอืมไม่โดน อี อ่ะ มาเด้มาเด้ ซี่ของเอาไง เดี๋ยวผมขอพ่นไฟกันนะ พ่นไฟ โอ้โห โดนลุมอีกแล้ว ไอ้นี่ต่อไอ้นี่ต่อมันต้องตาย ตายมาโจมตีเรา อย่า อย่าเรียบร้อยฮะของต่อของต่อ โดนลุม ไม่น่าไหวแบบนี้ไม่น่าไหว อ่า อืมโอ้โหพลังสามัคคี สามัคคีกันจริงๆยังไงเจ็ตจากัว ลองหน่อยไหม ฟาดหางเข้าไป <laughs> โดนนะเลือดหายไปเกือบครึ่ง เราจะตามลงไปไหม แต่ว่ามันก็น่าจะรอที่จะ รุมเราอยู่นะต้องระวังไว้ อ่าโอเคเขาไม่อยากสู้นะก็ไม่ต้องสู้แล้วกัน ไปฝั่งนู้นดีกว่า ปล่อยลำแสงเข้าไป ปล่อยลำแสงเข้าไป ไปอีกครั้ง อย่าเอ้ยเฮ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 ้ยจะเอาเหรอ จะเอาเหรอเจ็ต ไม่เอานะเจ็ตเมื่อกี้นายยังยกมือให้กับฉันอยู่เลย เมื่อกี้นายยังเป็นเด็กดีอยู่เลยเจ็ต หลบเข้าไปอะ กัดนะ กัด กัดแล้วตบกัดแล้วตบ อืมอืม ฮ่าฮ่าเหี้ย โอ้ยไม่โดนอ่ะเฮ้ยโดนไหมโดนไหม ไม่โดนว่ะ โอ้โหโชคดีจัด โชคดีจัดจัดเลย คนไฟอัด อย่า โดนไหม โดนไหมเจ็ดโดนไหมเจ็ดเจ็ดไม่โดนนะเจ็ดยังเดินชิว นี่แน่ ตายซะเถิดเจ็ดจากัว ตามด้วยก็อดซิลล่า มา ก็อตซิลล่า เฮ้ย ย่า มาลองกันสักตั้ง สองพันยี่สิบเอ็ด ฮ่าฮ่า นี่แกตัวสูงแกต้องโดน มันจะโดนพวกตัวสูงฮะตัวเล็กไม่ค่อยโดนนะท่านี้ ท่าสาม สี่เข้าไปเออ โอเค ท่าสี่ฮะ ท่าสี่ พ่นไฟ พ่นไฟเข้าไป โอเค พ่นอีกรอบ จะลองพลังงั้นเหรอย่าเอา พ่นใส่ดินเฉย ตายซะเถิด เรียบร้อยฮะ โอเค ขอพักก่อนแล้วกัน เหนื่อย รีเลือดรีเลือด เอาว่าไงชินก๊อต แกจะสู้กับฉันไหม เอาเอามันปล่อยท่าโอ้โห โดนเราฮะ เราต้องพ่นไฟกลับไป อย่าให้มันหยาม อย่า ไล่ตามไล่ตาม มาสู้กัน มาสู้กันเจ้าชินก๊อต เย่า กัดฮะกัด ฟาดหางฟาดหางอืม ฟาดหางแล้วกัดโอเค แล้วก็ ฟาดหางต่อ เรียบร้อย เฮ้ยเหมือนมันจะกลับมา เหมือนแกจะกลับมา ยินดีต้อนรับด้วยพลังไฟ โอ้โหท้องฟ้านี่แบบวิปริตแปรปรวนมาก เปรี้ยงปร้างสว่างไสวกางเกงในหลายคิตตี้ นี่แน่ อย่า ฉันจะ จัดการแก อย่า ปาดเข้าไป บ้าเอ้ย เข้ามาเซ่ <laughs> มันจีอะไรวะนะ แกจีอะไรไม่โดน พ่นไฟเข้าไปอะ โอเค ลำแสง แกจะ สงครามลำแสงใช่ไหมสรุป หลบมาฮะหลบมา หลบมา ฉันจะเข้าไปตบแก เดี๋ยว ฟาด โดนฮะโดน จะไปไหน กัดฮะอืม ฟาดหาง ท่าสามท่าสาม ย่า โดนไหมเฮ้ยไม่โดนชิบหายผมจะตาย เฮ้ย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 ย่า เฮ้ยโอ้โห โอ้โหท่าเมื่อกี้ไม่โดนเฉยเลย โอเค ขออนุญาตไปพักก่อนแล้วกัน เออ เราจะมาเป็นดักแด้ตรงนี้ อ่า มันรู้ มันรู้ว่าต้องสู้กันนะพ่นไฟพร้อมกันเลยเออมันมีคนช่วยว่ะ อย่า เฮ้ยมันแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งจริงๆ เฮ้ยตบโคตรแรงอ่ะตบโคตรแรงอ่ะเราจะตายแล้ว อุ้ยตบแรงจัดตบแรงจัด อาสาม โดนอยู่ฮะ โดนนิดนึงโดนไม่เยอะ โอ้เวลสามสิบทำไมมันอึดจังวะ เฮ้ย ฟาดหาง อ่ะ เรียบร้อยฮะ ได้เฉย <laughs> นี่ถ้าไม่มีคนช่วยนี่อาจจะตายเลยฮะ โอ้โหมันอึดจริงๆอะเวลแค่สามสิบไอ้ก็อดซิลล่ายี่สิบเอ็ดอะ ตอนนี้เป็นดักแด้ก่อนนะ ผมว่าเราเล่นตรงนี้แหละ <laughs> ไปโตเกียวทีไรนี่ โดนรุมทุกทีเลยมาคนเดียวฮะ ต้องทำใจ มันเป็นวัฏจักรของเกมนี้ <laughs> ใครเพื่อนเยอะคือรอดนะ อย่า พ่นลำแสงอัดเข้าไป โอเค ท่าห้าปาด โดนไหม โดนนะ แล้วก็ฟาดหาง ต่อมาท่ากัด อืม ท่าสาม ย่า โดนไหม <laughs> ไม่ค่อยโดนกันเลย กัด ฟาดหาง ยังไม่ตายอีก ตายยากนะนะแกเนี่ย เรียบร้อยฮะ เออสู้ตรงนี้ได้พักหายใจหน่อยฮะไม่ใช่แบบว่าฆ่าเขาตายเสร็จโดนลุมต่อ เฮ้ย อุ้ย อือหือ ต่อหน้าต่อตา กำลังฟาร์ม มา อย่างนี้ก็แล้วกัน พ่นไฟอัดเข้าไป โอเคโดนเต็มๆฮะ แล้วก็พ่นไฟจากหาง นี่นะ ปาดเข้าไป โดนโดน มา ฟาดหางเออโดนนะ กัด เออท่าสาม นี่แน่ ให้มันรู้ซะบ้าง เฮ้ย จะเอาไง เฮ้ย อืม จะเอาเหรอจะเอาเหรอ นี่แน่โอ้โหยังไม่ตาย อึดจังวะ ฮี เฮ้ยแก แกนั่นแหละ แกที่ยืนตรงนั้นน่ะ มาประลองกันสักตั้งไหม คนเดิมหรือเปล่าวะ <laughs> บนลำแสงอัดเข้าไป ไม่รู้ฮะ ไม่โดนเลย อย่า นี่แน่ อ่ะไม่มองด้วย ทำอะไรเนี่ย เอ เอฟ เค เหรอ เฮ้ย อือหือเพื่อตังเพื่อตัง เฮ้ยตื่นตื่น ตื่นตื่นมีเรื่อง มีเรื่องมีเรื่อง <laughs> เอ้ามันตื่นแล้วเพิ่งจะตื่น <laughs> เฮ้ย อย่า นี่แน่ เฮ้ยฟาดหาง เฮ้ยโอ้โหเวลร้อย อืมเวลร้อยก็เวลร้อยเถอะมา เจอท่านี้หน่อยเป็นไงเรียบร้อยอะ เวลร้อยก็เรียบร้อยได้ ไอตัวบินไอตัวบิน เฮ้ย <laughs> ไม่โดนว่ะ มันสูงไปอ่ะ แกแต่บินสูงไปนะ แกต้องต่ำกว่านี้ ยังไง สนใจจะ มาลองกันหน่อยไหม พ่นไฟอัดเข้าไปก่อนนะ มา มาเลย จะทำอะไร มันจะยิงปืน <laughs> มันยิงลำแสงมา เฮ้ย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน เออ ปาดเข้าไป โดนฮะ โดนเฉยเลย ต้องไปใกล้ มันวิ่งหนีอ่ะ เดี๋ยวแกบินได้ไม่แฟร์เลย พ่นลำแสงอ่ะ เดี๋ยว มันลงมาก็โดนอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะ พอจะสู้ได้อยู่ว่ะ เฮ้ย นี่แน่ ตายซะ เรียบร้อยฮะ มันจะมีตัวเสือกด้านหลังฮะ ใช่ไหม นั่นไงได้ยินเสียงฮะ ตรงนู้นเลย พ่นใส่ใครไม่รู้แต่ว่ามุ่งมาทางนี้ หรือว่าไอตัวเมื่อกี้วะ ผมว่าน่าจะใช่ โอ้มีสองตัวเลย มา มาลองกันหน่อยเป็นไง พุ่งเข้ามาเลย พ่นไฟดักฮะ มันไม่ยอมมา นี่แน่ มันจะโดนไอตัวชินก็อตตัวเด็กฮะพ่นไฟใส่เมื่อกี้ ตามตามตาม อืมปาด ปาดเข้าไปโดนด้วย ไล่ตามไล่ตาม ข้ามาแล้ว ข้าจะ กำจัดทุกคน อยู่ลายนี้พอดี พ่นไฟอัดเข้าไปฮะโดนสอง โดนสองแน่ๆ เอ้ย อย่า ตายซะเถิดทั้งสองตัว เอ้ยไม่ยอมตายด้วยไอ้นี่คนอึด อืมอืม อึดอย่างนั้นเหรออืม หาสาม นี่แน่ เรียบร้อยฮะใครเห็นก็ว่าตาย double ตายด้วยเมื่อกี้ลุกขึ้นมาตายอีก โอเคถ้างั้นก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะขอลาไปก่อนแล้วกันนะเอาไว้เราจะมาเล่นกันใหม่ใน part หน้านะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะครับ
A moment in Wonderland, we're unified. I came with an empty hand, you're beautiful. A moment in Wonderland, we're unified.